บางทีเนี่ยความเชื่อต่างๆมันก็นำมาสู่กับคำว่าฆาตกรได้เหมือนกัน บางคนโอ้โหบอกว่ากินนิ้วมือแม่ของตัวเอง ชีวิตจะเป็นอมตะ บางคนเนี่ยบอกว่ากินฉี่ของตัวเอง เพื่อทำการรักษาโรค แม้แต่พระบิดาเนี่ยก็ยังกินสิ่งของแปลกๆ นี่แหละที่เขาเรียกว่าความเชื่อ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถมองเห็นได้ และก็ไม่สามารถที่จะลบหลู่ได้ บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อนะ แต่เรื่องที่หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องเนี่ยจะพูดถึงนี้ มันเป็นความเชื่อของการรีดน้ำผู้หญิง เขาเนี่ยต้องรีดน้ำผู้หญิงประมาณ 70 คนเพื่อเอามากิน กินแล้วโอ้โหเขาบอกว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยจะเป็นอมตะไม่ตาย คนนี้เนี่ยเขาเป็นหมอผี ไอ้หมอผีคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านายอามัดซูราจี เป็นหมอผีที่มีเวทมนต์มีคาถา มีมนต์ดำ เหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย แต่ถือได้ว่าเนี่ยประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขานับถือศาสนาคริสต์อิสลามส่วนใหญ่ แต่ก็มีบุคคลบางกลุ่มที่เชื่อเรื่องมนต์ดำเรื่องไสยศาสตร์เรื่องคุณไสยแต่ว่าเนี่ยมันได้เกิดเรื่องราวสะเทือนขวัญขึ้นนะดิ เมื่อมีหญิงสาวเนี่ยถูกฆาตกรรมถึง 42 ศพด้วยกัน ถือเป็นคดีที่สะเทือนขวัญที่สุดในประเทศอินโดนีเซียเลยก็ว่าได้นะฮะ นายอามัดซูราจีซึ่งเป็นหมอผีประจำชาวบ้าน เป็นหมอผีทั่วไปนี่แหละ เขาอาศัยอยู่ที่เมืองเมดันซึ่งเป็นเมืองหลวงของเกาะสุมาตราที่ประเทศอินโดนีเซีย หมอผีคนนี้เนี่ยเขาประกอบอาชีพซื้อวัวขายควายเพาะพันธุ์วัวเพาะพันธุ์ควาย แต่ว่ารายได้เนี่ยมันน้อย ไอ้รายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากการเป็นหมอผีนะฮะอามัดซูรจีเนี่ยก็มีชื่อเสียงในการเสริมดวงชะตาทำเสน่ห์ขุนไสยทำเสน่ห์ย่าแฝดทำให้คนมารักมาหลง ผัวรักผัวหลงเมียรักเมียหลง ใครก็ตามแต่ที่อยู่กินกันมากว่า 10 ปี 20 ปีไม่มีลูกเนี่ย ก็จะเดินทางมาหาอามัดซูรจี ค่าครูก็ตกประมาณสัก 500 บาทถึง 1,200 บาทตามที่เขาได้ร่ายมนต์เวทมนต์คาถา โดยลูกค้าของอามัดซูรจีส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องความรักมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็เมื่อหาทางออกไม่ได้เนี่ยไอ้คาถามนต์ดำขุนไสยไสยเวทไสยศาสตร์ต่างๆเนี่ยจึงเป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายที่คิดว่าโอ้โหทำไปแล้วนั้นเนี่ยชีวิตมันจะดีขึ้น แต่ปรากฏว่าเนี่ยได้เกิดเรื่องราวสะเทือนขวัญขึ้น เมื่อผู้หญิงเนี่ยถูกฆาตกรรมถึง 42 ศพด้วยกัน วิธีการของหมอผีคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ เมื่อมีเหยื่อเนี่ยเดินทางมาหาที่บ้านพักอามัดสุรจีเนี่ยจะหลอกเหยื่ออ่ะในเมื่อมาแล้วเนี่ยให้เดินทางไปที่ไร่อ้อย เพื่อทำพิธีกรรมโดยบอกผู้หญิงว่าไม่สามารถทำอะไรที่บ้านได้เนื่องจากมันเสียงดังต้องการความเป็นส่วนตัวไม่ให้ใครมารบกวน ถ้ารบกวนเนี่ยพิธีกรรมต่างๆเนี่ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จ โดยหมอผีคนนี้เนี่ยจะขุดหลุมลึกระดับเอวเอาไว้ แล้วให้เหยื่อเนี่ยลงไปนั่งในหลุมแบบยองๆ จากนั้นก็ทำท่าทีท่องคาถานกนะกะอเสวนาจะพาลานังปันติตานันเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโซ ก็มีการสวดนะสวดพิธีไร่มนต์อยู่ด้านหลังของผู้หญิง พอได้จังหวะทันทีขึ้นมาที่เหยื่อเผลอเนี่ยก็จะทำการบีบคอจนตาย จากนั้นเนี่ยเขาจะทำการดูดกินน้ำลายของเหยื่อ โอ้โหข้าได้กินน้ำลายแล้วเนี่ยโอ้โหชีวิตข้าจะเป็นอมตะ มันคือความเชื่อของตัวเอง แล้วก็มีการถอดเสื้อผ้าของเหยื่อออกปลดทรัพย์สินสิ่งของมีค่าต่างๆ เอาไปจนหมด ก่อนที่จะเอาดินกลบเพื่อทำลายหลักฐานต่างๆ เหล่านี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอามัดสุรจีเนี่ยเขาเนี่ยมีเมียอยู่3คน ภรรยาของอามัดสุรจีเนี่ยจะมีหน้าที่แตกต่างกันไป คือช่วยกันทำงานเนี่ยภรรยาคนแรกของเขาเนี่ยจะคอยทำหน้าที่เป็นผู้จัดการช่วยหมอผีเนี่ยบีบคอเหยื่อมาตลอด 11 ปี ส่วนภรรยาคนที่2ก็รู้เห็นเป็นใจเหมือนกัน ที่ผ่านมาเนี่ยอามัดสุรจีเนี่ยได้ลงมือสังหารสาวๆ โดยที่ไม่มีใครสงสัยเลยแม้แต่คนเดียว คือไม่มีใครสงสัยเลยแม้แต่คนเดียวนะพี่น้องอะแต่ว่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับความลับมันก็ไม่สามารถที่จะมีอยู่ในโลกได้ เมื่อเหยื่อรายสุดท้ายได้หายตัวไป หลังจากมาทำพิธีกรรมที่บ้านนายอามัด วันที่ 27 เมษายน ปี 2550 ชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน ก็ได้ทำการเดินทางไปที่ไร่อ้อยตามปกติไปหาปูหาปลาหาเขียด โอ้โหวันนั้นเนี่ยฝนตกมากทำให้ดินที่กลบร่างของผู้หญิงต่างๆเนี่ยมันทรุดลง เมื่อมันทรุดลงมันก็เอะใจอะดิมันเอ้ยอะไรวะอะไรวะไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความผิดปกติ จึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ โอ้โห ปรากฏว่าอายาอายา มีบางอย่างเนี่ยผิดปกติขึ้นมาทันทีเลย โอ้โห ด้วยความตกใจจึงรีบ วิ่งไปบอกเพื่อนบ้านเอ้ย เจออะไรไม่รู้เนี่ยโผล่มากลางพื้นดินมาช่วยดูหน่อยมาช่วยดูหน่อย ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยกันขุดดินออกมา โอ้โห พบเป็นร่างหญิงสาวรายหนึ่งที่เสียชีวิต ในสภาพร่างกายถูกเปลือย และศพเนี่ยก็ถูกชำแหละเป็นชิ้นเป็นชิ้นออกจากร่าง เมื่อตำรวจได้รับแจ้งเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มันสะเทือนขวัญเนี่ยนะก็เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที จนรู้ว่าผู้ตายเนี่ยคือนางสาวศรีเขมราเทวี อายุ 21 ปี ซึ่งทางครอบครัวที่ผ่านมาก็ได้ไปแจ้งความว่าเอ้ยลูกสาวฉันเนี่ยหายออกไปจากบ้านนะ จนมีการขยายผลจนรู้ว่ามีพบเห็นเธอครั้งสุดท้าย ตอนที่เธอเนี่ยนั่งไปกับสามล้อคนนี้ก็พาทีไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ เจ้าของสามล้อจึงถูกตำรวจเนี่ยเรียกมาสอบสวนเอ่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอามาทำการสอบปากคำให้ข้อมูลสำคัญไป โดยคนปั่นสามล้อเนี่ยให้การต่างๆว่า เธอเนี่ยเคยให้ผมเนี่ยไปส่งที่บ้านหมอผีในชุมชน โดยกำชับว่าอย่าไปบอกใครนะเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความลับพี่สามล้ออย่าไปบอกใคร หนูขอให้เก็บเป็นความลับได้ไหม จนกระทั่งมีคนเนี่ยมาพบเธอถูกฆ่ารัดคอจนเสียชีวิต ในสภาพเปลือยกาย อยู่ในไร่อ้อย ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของอามัดสุรจี ซึ่งเป็นหมอผีประจำบ้าน จากคำให้การของชายที่ถีบสามล้อ เจ้าหน้าที่ก็พุ่งเป้าไปทันทีเลยเฮ้ย นายอามัดคนนี้เนี่ยแน่นอน เพราะคาดว่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับตัวเธอ อามัดก็ให้การปฏิเสธต่างๆเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่ให้การร่วมมือใดๆกับเจ้าที่ตำรวจเลย แต่ต่อมาก็ต้องจนมุม เมื่อตำรวจเนี่ยได้พบกระเป๋า และเครื่องประดับสิ่งของต่างๆ สิ่งของมีค่าของคนอื่น อยู่ภายในบ้านอีกจำนวนมาก ในระหว่างที่ทำการสอบสวนนายอามัดก็ได้ให้รับคำสารภาพเลย ตอนแรกว่าเขาเนี่ยได้ลงมือฆ่าเหยื่อไปแล้วแค่16คน คือภายในระยะเวลา 5 ปีอามัดเนี่ยสังหารผู้หญิงไป 16 คนด้วยกัน เมื่อทำการตรวจค้นที่บ้านเพิ่มเติม ตำรวจอายาเลยแหละ พบกับเสื้อผ้าเป็นเครื่องประดับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆที่มีค่า และเป็นของผู้หญิงอีกจำนวน 25 ราย เมื่อถูกสอบเค้นอย่างหนัก โอ้โห ถูกสอบเค้นบีบเลย ถ้าไม่บอกเนี่ยโดนแน่ อามัดเนี่ยจึงยอมรับสารภาพว่าผมเนี่ย ได้ลงมือฆ่าเหยื่อไปทั้งหมด 42 ราย ตลอดระยะเวลา 11 ปีที่ผ่านมาผมเนี่ยสังหารเหยื่อไปแล้ว 42 รายด้วยกัน โดยเหยื่อเนี่ยจะมีอายุระหว่าง 7 ปีถึง 40 ปี และส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่ขายบริการ ต้องการมาเสริมดวงชะตาเมตตาเพื่อให้คนรักคนหลงผัวรักผัวหลง เมียรักเมียหลง โดยร่างทั้งหมดเนี่ยจะถูกฝังลงไปในบริเวณที่เดียวกัน จนมีคนตั้งคำถามว่าอะไรคือสาเหตุ ที่ทำให้หมอผีคนนี้เนี่ยลงมือฆ่าผู้หญิงถึง 42 ศพ ซึ่งสาเหตุนี่นะ มาจากมีชาวอินโดนีเซียจำนวนหนึ่งที่มีความเชื่อต่างๆ พวกผีวิญญาณเรื่องอำนาจลี้ลับ มันมีของบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เป็นอมตะแน่นอน นายอามัดเนี่ยใช้ความเชื่อของเหยื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างทางลัดเพื่อที่จะอยากเป็นอมตะ นะฮะเพื่อต้องการให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะ ตำรวจเชื่อว่า สาเหตุที่ไม่เคยมีการเชื่อมโยงมาถึงอามัดได้นั้น ก็เพราะว่าเหยื่อแต่ละราย ไม่กล้าพูดเนื่องจากมีความอับอายคือไม่ต้องให้ใครรับรู้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทำขุนไสยไสยไสยมนต์ดำแล้วก็ไม่กล้าบอกใครว่ามาทำพิธีอยู่ที่นี่ เมื่อถูกถามเกี่ยวกับอะไรคือแรงจูงใจ โอ้โห อามัดก็ตอบกับตำรวจตำรวจถึงจะต้องตกใจนะ ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อกับหูตัวเอง อามัดเนี่ยสารภาพกับตำรวจว่าสาเหตุที่ลงมือทำ สาเหตุที่ลงมือฆ่าผู้หญิงถึง 42 ศพนั้น เพราะว่า เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยพ่อที่เป็นหมอทำขุนไสยเหมือนกัน ได้มาเข้าฝันโดยบอกว่า เอ้ยอามัด ถ้าเองอยากมีชีวิตอยู่ยงคงกระพันมีวิชาอาคมแกร่งกล้าแรงกว่านี้ เองเนี่ยจะต้องกินน้ำของผู้หญิงให้ครบ 70 คน นะต้องกินให้ครบ70 คนโอ้โหจะมีอมตะจะมีพลังเหนือธรรมชาติ พร้อมกับยอมรับว่า พ่อก็ไม่ได้บอกให้ผมเนี่ยลงมือฆ่าหรอก แต่การฆ่าเนี่ยผมเนี่ยมันคิดเอาเองเพื่อต้องการที่จะบรรลุ แต่อามัดก็อาจจะคิดว่าถ้าเกิดผมเนี่ยไปขอดูดน้ำผู้หญิงแบบตรงๆอ่ะเขาคงไม่ให้จึงจำเป็นเนี่ยต้องลงเอยเนี่ยหลอกผู้หญิงมาเพื่อมาทำการฆ่าเมื่อผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็จะมีการดูดดื่มน้ำลายชื่อของอามัดสุรจีจึงเป็นหมอผีคนสุดท้าย ที่ชาวบ้านเนี่ยไม่อยากจดจำ และชาวบ้านบางคนเนี่ยก็เล่าว่า คนที่โดนสังหารคนที่โดนฆ่าต่างๆเนี่ยวิญญาณต่างๆ ก็ไม่ได้ไปขุดไปเกิดยังวนเวียนอยู่ในบ้านพักของฆาตกร ส่วนอามัดสุรจีก็ถูกนำตัวไปประหารชีวิตในปี 2551 ด้วยวิธีการยิงเป้า ถือได้ว่าเป็นการปิดตำนานหมอผีคนสุดท้ายจากเมืองเมดันประเทศอินโดนีเซียเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจริงปัจจุบันก็ถือได้ว่ายังมีคนที่เชื่อในเรื่องแบบนี้ บางคนก็กินขี้กินเยี่ยวกินเลือดของตัวเองกินนิ้วมือของตัวเองกินน้ำลายตัวเองเพื่อที่ต้องการให้ชีวิตเนี่ยเป็นอมตะ แต่ด้วยความที่ว่านะฮะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงชีวิตนั้นมันไม่เที่ยงแท้ คนเราเนี่ยมันมีเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้เป็นอมตะได้ถือว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยหัวหน้าเผ่าเนี่ยหยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกัน หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องต้องขออภัยด้วยสวัสดีครับ